สวัสดียามเช้าจากสุรินทร์นะคะ เช้านี้คุณแม่พาไทเลอร์มาทำบุญตักบาตรให้คุณตาที่เสียไปแล้วนะคะ เช้านี้อากาศยังไม่ร้อนมากนะคะ คุณแม่ก็เลยอยากพาไทเลอร์ไปเที่ยวที่จุดชมวิวใกล้ๆบ้านนะคะ ตอนนี้เอ่อเราก็มาถึงหมื่น sub แล้วนะคะ คุณแม่ขอบคุณทุกๆ subscriber ที่ support เราแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดมานะคะ เดี๋ยวคุณแม่กลับถึงออสเตรเลียแล้ว คุณแม่จะทำคลิปฉลอง sub นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ วันนี้เราจะพาไทเลอร์ไปขึ้นผามะนาวนะคะ จุดชมวิวไทยกัมพูชาค่ะ
I just like I saw people doing this and I was
ไทเลอร์รู้สึกประหม่านิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไทเลอร์บอกว่าขับมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ
เราเข้าป่า
ตอนนี้ไทเลอร์รู้สึก ไม่ไม่ปลอดภัยนิดหน่อย ไม่ใช่แล้ว
Rob.
เขมร
And then
เดี๋ยวไกด์ของเราจะพาไปเที่ยวนะคะ สมัยตอนคุณแม่เด็กๆนะคะ ตรงนี้เป็นป่าหมดเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่เที่ยวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวก่อนนะคะ แล้วเราจะไปเดินเล่นรอบๆค่ะ ไปข้างหน้าแม่ อุ้ยมีชะอมด้วย เจี๊ยบมีชะอมด้วย เก็บกิน ตรงไหนเป็นเขมรเจี๊ยบ ข้ามภูเขาไปเป็นเขมรหรือ ต้องข้ามภูเขานั้นไปใช่ไหมถึงจะเป็นเขมร เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนทัล ที่เห็นภูเขาไกลๆนั่นนะคะ จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ ร้อน เริ่มร้อนหรือยังล่ะ
เดินไง เริ่มร้อนแล้ว
โอเค ก็ค่ะจุดชมวิวก็ประมาณนี้นะคะไม่มีอะไรมากแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ให้ไทเลอร์นะคะ Lead the way.
เหนื่อยจัง
เหนื่อยใช่ไหมร้อนด้วย
เหนื่อยได้
ไม่เหนื่อยเท่าไอ การเดินนะไม่เหนื่อยเท่าเราแต่มันเหนื่อยเพราะว่า มันร้อน
ใช่
แล้วก็ มันทำให้เราหมดแรงไวมากค่ะ เหนื่อยไหมครับคุณไทเลอร์ ไม่เหนื่อยดื่มน้ำไหม
ไม่เหนื่อยนะแต่พี่มันเหนื่อยมาก
<laughs> พี่พี่เหนื่อย
พี่หอบ
แล้วเราจะพักดื่มน้ำกันตรงนี้ค่ะ ไป
ยังชอบไปกับเพื่อนเลย
ไปจีบหนุ่ม ไปจีบหนุ่มที่นั่น
ก็ลอกจะเลิกทองช่วงนั้น
แอบจีบหนุ่มไง ตัวยายอ้วนด่าไงต้องแอบไปจีบกันที่นั่นนะ ดื่มน้ำเอ็มมีน้ำไหมเจี๊ยบ
แล้วยังอยู่หน้าตะแกรงรถไว้นั่นแหละ
เนาะ ร้อนค่ะ ร้อนปุยปุย พักก่อน มันต่ำไปกว่านั้นอีกอันนี้เป็นเขตไทยอยู่มั้ง ถ้าเขมรมันต่ำกว่าเรานะ ก่อนกลับเรา แวะมาเที่ยวเขื่อนก่อนนะคะ พาไทเลอร์มาดูเขื่อน เขื่อนนี้นะคะ ตอนคุณแม่เป็นเด็ก <laughs> เด็กกว่าไทเลอร์อีกค่ะประมาณ สิบขวบนะคะ คุณแม่กับเพื่อนชอบมาที่นี่ช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะมาเก็บหอยค่ะมันจะเป็นหอยกาบอะค่ะทุกคนแต่คุณแม่ไม่แน่ใจว่ามันยังมีอยู่ไหมคะแต่ว่าแม่เก็บได้เป็นถังๆเลยค่ะแล้วก็ เอากลับบ้านค่ะ หอยกาบ แม่เดี๋ยวต้องดูก่อนมันยังมีหอยกาบอยู่ไหมเจี๊ยบเมื่อก่อนนะ
หอยกาบก็มีแต่จะอยู่ฝั่งนึง
ใช่
ฝั่งโน้น
น้าชอบมางมหอยกาบตอนเด็กอะ เด็กกว่าไทเลอร์แต่พอคุณยายรู้นะคะว่าคุณแม่มาที่นี่ก็จะโดนตีทุกครั้งเลยค่ะเพราะว่า เอ่อเราว่ายน้ำไม่เป็นเนาะ
หอยลาย
หอยอะไรนะ
หอยลาย
หอยลายอะไรวะ
อันนี้แหละอร่อยผัดอร่อย
หอยอะไร
เขาเรียกหอยลาย
นะผัดยังไงอะ
เขาเรียกว่าไอ้ไอ้นั่นมันหอยลายอีกอย่างหนึ่งไอ้หอยอันเนี้ยก็อร่อยเนี่ย ผัดอร่อย หอยลายมันจะอีกอันหนึ่ง
หอยลาย
อันนี้อร่อย
หอยเชอรี่เหรอ
ใช่
เมื่อก่อนนะนะจำได้หอยเชอรี่เยอะมากช่วงนั้นแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
เยอะเขาเรียกว่าหอยหอยปรัง
เพราะว่าโดนคนเอาไปกินหมดค่ะตอนนี้หอยเชอรี่ก็สูญพันธุ์แล้วนะคะแถวนี้
ดูหอยจูบหอยใหญ่มาก หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
ไหนไหน
หอยจุ๊บใหญ่มาก
หอยจุ๊บ หรือหอยขมไม่เหมือนกันเนาะหอยจุ๊บ
หอยขม
หอยขมเก็บไปกินนะ
นั่นแหละเนี่ย
มีอันเดียว
เดียวเดียวเดียว
<laughs> มันต้องลงน้ำมันต้องลุยน้ำลงไปเก็บอ่ะเนาะ
กินไงหมด ใช่
เด็กๆนะแอบมาเก็บหอยที่เนี่ยกลับบ้านทีไรโดนยายตีทุกที เพราะว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นเนาะ แกก็กลัวว่าเราจะจมน้ำตายไง
แต่อันนี้น้ำมันลดถ้าน้ำมันอันนี้มันจะล้นออก
แต่ แต่ก็หนีมาทุกเสาร์อาทิตย์นั่นแหละกับเพื่อนเอาถังมาคนละใบแล้วก็ ลงไปในน้ำไปงมหอยกาบกันค่ะ
หอยกาบตัวใหญ่
ใช่จำได้นะจำได้ว่าเคยไปเก็บฝั่งนู้นหอยกาบจะเยอะฝั่งนู้น
ใช่หอยกาบจะเยอะฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้จะเป็นหอยลาย
พี่ไทเลอร์กำลังเล่นโดมิโนกับน้องๆนะคะ
แค่บอดบอดค่ะบอดเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะชนะ
มาจ้า ตาเติ้ล
ไทเลอร์อยากชนะใช่ไหม
นี่ไง
ใช่เหรออ๋อนี่
เออนี่ พี่ไทเลอร์ อ่า น้องแพลว
ไม่มี
สีขาวนี่ไง
นี่ไง แล้วนี่ด้วยไง ไอ้ต้น
ถูก มาสองอันเลยน้องสองอันค่ะ
ต้น
เออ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 อ่ะ
ต้นให้
มีแล้วก็ต้องดูดูดีๆก่อนก่อนที่เราจะจั่วต้องดูดีๆก่อนค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับน้อง อ่า ตาเอ็ม
โอ้
แล้วชนะแล้ว
น้องแพรวชนะตบมือให้หน่อยอีกแล้วน้องแพรวเก่งมากเลยค่ะ
ไปเลย
ไม่ทำไมเพียวขี้โกงมันนะเพียว
เอาเติ้ล
เพลแล้วบอกหาว่าเขาขี้โกงอีก
ไม่ได้ขี้โกง
โอ้พี่ไทเลอร์ชนะโอ้ เย้พี่ไทเลอร์ เก่งจังเลย รอบที่สามค่ะ มาดูกันว่าใครจะชนะนะคะ โอเคพี่ไทเลอร์มีไหมครับสีแดงไม่มีตอนนี้ทุกคนเหลือคนละอันแล้วนะคะ
น้องแพลวเหลือเยอะ
โอเคแพรวไปมีไหมคะสีเขียว
แน่
มีอะไรที่เขียวเขียวไหมมีอะไรสีเขียวเขียวไหมคะ
บ่มีเลยของเพียว
รู้จักไหมสีเขียวน่ะ
อาจัวค่ะ
ไม่มีจัวไปเลยค่ะ มีไหมคะ
ผ่าน
โอเคพี่เติ้ล
อ่ะ
มีอะไรไหมครับ โอ้พี่เติ้ลชนะแล้วตบมือให้หน่อยเก่งจังเลยปอกมะม่วงแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ
เออ
มะม่วงสุกต้องแช่เย็นๆถึงจะอร่อยนะคะ อยู่ออสเตรเลียได้กินเฉพาะหน้าร้อนค่ะ หน้าหนาวไม่มีนะคะ
อันนี้หน้าร้อน
แล้วก็แพงด้วยค่ะ
อันนี้หน้าร้อน
บางทีอะค่ะตกลูกละสามเหรียญเลยนะคะ สามเหรียญก็ ตอนนี้เหรียญละยี่สิบสาม หก สิบเก้าเหรอลูกละหกสิบเก้า ออสเตรเลียตกประมาณลูกละหกสิบเก้านะคะ คนที่อยู่เมืองไทยน่าจะเบื่อมะม่วงสุกแล้วค่ะแต่เรา ไม่ค่อยได้กินมะม่วงสุกนะคะเราก็ จะกินเป็นข้าว <laughs> กินแทนข้าวได้เลยค่ะ เรากินแทนข้าวได้เลยค่ะอร่อยชอบมาก ยายเองนะ หวานมากเลยค่ะทุกคน แช่เย็นๆไว้ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ อร่อยจริงไหม
จริง
โอ้ อร่อยไหมคะ
มีมี มีโจ๊ก
มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ตอนนี้วันนี้ที่สุรินทร์นะคะ สามสิบสี่องศาค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ ต้นไม้เนี่ยนะคะ ต้นนี้ค่ะ แม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ยางนาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ที่ดอกมัน ที่ดอกมันเป็นแบบนี้นะคะ
เขาเรียกว่าของเล่นเครื่องบิน
ที่ต้นมันเป็นแบบนี้นะคะ เอ้ย ดอกมันเป็นแบบนี้นะคะ
ต้น
ต้นนี้นะคะ ตั้งแต่ก่อนคุณแม่เกิดนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็สี่สิบแล้ว ต้นนี้ยังอยู่เลยค่ะ แล้วก็มีต้นโพตรงนี้ด้วยค่ะ ตั้งแต่คุณแม่จำความได้นะคะ ก็มีต้นโพต้นนี้แล้วค่ะ แปลว่าต้นนี้มันน่าจะอายุมากกว่าสี่สิบปีแล้วนะคะ
หกสิบปีแล้ว
อ่ะถ้าถ้าเธอโยนอันนี้นะคะ คุณไทยแล้วมันจะบินลงมาครับ จับ จับตรงปลายมันครับ จับข้างบนไม่ ข้างบนครับ ครับ แล้วก็โยนครับ โยนสูงๆครับ
ต้อง
มันจะบิน
ต้องหาใบที่ไม่ขาดถึงจะ
นะ ไหนทำให้ยายดูสิ
ร่อนร่อนสวย ไม่มีนะ
นี่ไง เยอะแยะ
นี่ทางนี้เดินอ้อมไปได้เลยแต่ อาจจะโดนหนาม
นี่ไง เดี๋ยวยายจะโยนนะ
เดี๋ยวถือกล้องให้
เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวมา อย่าเพิ่งมา เดี๋ยวรถมา หืม ไป ไหน หนู ไอพี่ ไอ้น้องแพรวโยนดูสิ ยายจะดูสิ
ของเล่นสมัยเด็ก
โอ
สอง้ปีที่
ระวังรถ ไปโยนเลย
เดินไปเอาเบ็ดตกปลามา
มันจะได้ปลาไปกินไหมเนี่ย หืม มันจะได้ปลาไปกินกันไหมเนี่ย หรือต้องซื้อปลากิน พี่ไทเลอร์จะลองตกปลาดูนะคะ ไม่มีเหยื่อเลยพี่ไทเลอร์ ระวังตก ไม่มีเหยื่อเลย You have to put bait on it.
หรือเปล่านะ
อืม ไม่น่าไม่น่าเชื่อใจเลย
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะได้นะเนี่ย มีปลาอะไรบ้างเจี๊ยบ
มี ปลาหมอปลานิลปลาดุก
อืม
ปลากดคัง ปลาทับทิม
หา แม่ปลากดคันคันหนูนะ
มันเยอะจัง ไม่ใช่ปลากดคันลูก คัง ไม่ใช่คัน
คันคัน
รอดหรือร่วงครับ โอ้ยรอด
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นเสื้อไปสกุลี ไปแล้ว ไปแล้วน้องไปแล้ว นี่นี่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช
หาย
่ ไม่ใช่
โคนตะกี้ติดโคน
หาย
หัวอาหารหายไปวัดลงน้ำไปจับดู
ใช้เดือนใช้เดือน ไส้เดือน
กินหลับก็รู้หมดเลย
ไหนแม่ลองดูสิ
ระวังกล้องยายตกน้ำนะ
อย่าตกน้ำนะ นายไม่มีตังค์ซื้อใหม่แล้วนะ เพิ่งตกไป วันนั้น
เอาวันนั้นเคยตกแล้วเหรอ
อืม
อืม
เออยาตีแล้วก็อันนี้มาปลาทับทิม
ยายรู้ มันดึงอะยายรู้สึก ยายรู้
สวนกลับเลยมันดึงแบบ
เก่งจริงๆ นะ แต่ยายคิดว่ามันได้ข้าวกินเยอะแล้วไง มันได้อาหารกินเยอะแล้ว มันก็เลยไม่สนใจเบ็ดเราไง
เดินมาไกลมากเลย
โหน่ะดีแล้ว
ให้ให้อาหาร ให้อาหารปลาต่อหน้าต่อตาคนตกตกปลา
ยามก็จะชัด
เฮ้ย ขนาดให้มันมันยังไม่มากินเลยเจี๊ยบ ไอ้เจี๊ยบ
ก็ไม่กล้ามา
มาดูขนาดขนาดให้อาหารมันยังไม่กล้ามาแถวนี้เลย แล้วมันจะได้ปลาไหมเนี่ยวันนี้ ทุกคนดูค่ะขนาดให้อาหารมันยังไม่มากินสักตัวเลยค่ะ
ปลาเยอะ
มันอร่อยดีมันเคี้ยว
อร่อยใช่ไหม ไปกินกับส้มตำก็อร่อยนะเดี๋ยววันนี้ยายจะตำส้มตำให้กิน
ถ้ายั่วๆถ้าเอาจริงๆถ้า
มดกัดอ้าวกินด้วย มดกิน มดกิน
ยายถ้ากิน
มดแดง
Rot, rot, rot.
รถนาไปที่นั่นถ้ารับไปที่นั่นเนาะ ต้นมดแดงขึ้นขายาย เอาไปกินกับส้มตำอร่อยดี
ถ้าอร่อยดีหน้ายายเหมือนเด็กอนุบาลสองอ่ะ
เด็กว่าหน้ายายหน้าเด็กว่างั้น
ใช่
ไม่ใช่อะไรนะเวอร์เกินแล้ว
นี่ เออชมเกินแล้วอันนี้ชมเกินไปแล้ว
ที่มีมูลค่ามากถึง สี่แสนเหรียญสหรัฐ และนี่เกือบทำให้เขาทำเรื่องบ้าๆในชีวิตโดยเขาคนนี้รู้จักกันในชื่อเรโดโดยแฟนของเขาตัดสินใจที่จะลบรหัสเกม
อ่ะเนาะ เนาะลุกขึ้นนั่งดีๆลุกขึ้นนั่งดีๆระวังโดนกล้องยายนะ
เอ็น บี เอ สอง เค ซึ่งมันเป็นรหัสเกมที่มีมูลค่าเก่ากว่ามากๆเพราะแฟนสาวเห็นว่าเขา
ฝั่งนี้ขออนุญาตแกล้มนะคะ
ไม่แกล้มหรอกไม่แกล้มไปเลย อะไรแกล้มคะ
หอยนางรมจ้า
หอยนางรม อันมีถั่วอะไรกินกับหอย เราจะทำน้ำจิ้มสองอย่างนะคะ อันนี้แบบใส่ถั่วค่ะ แบบนี้ไม่ใส่ถั่วนะคะ
อันนี้ถ่าย YouTube ผมก็ถ่าย YouTube ผมฝากช่องด้วยครับใต้ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป
อะไรดีนะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ
เอ อ
ช่องผม
โอ้ยหยับยับเลย
อย่าลืมไปติดตามกดไลค์ด้วยนะครับตอนผมมาตีม
อืมอืม โอเคบอกช่องไปช่องอะไร ไม่เปรี้ยว
อามา
มันต้องเปรี้ยว
อามาขอ
รู้แสงอะลูกเดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว
คุณไทยเรากินข้าวไข่เจียวค่ะวันนี้ เรามีน้ำจิ้มมี น้ำจิ้มพร้อมกินกับหอยนะคะตอนนี้หอยต้มอยู่ค่ะ แล้วก็ มีส้มตำค่ะ นะยายจะกินส้มตำ ส้มตำต้องกินกับอันนี้ใบนี้อร่อยไหนว่าเก็บมาแล้วทำไมไม่กินอ่ะ
เอาไปกินดิ
อ้าวนี่ค่ะ ต้องกินกับกระถินกระถินกินกับส้มตำอร่อยนะ หวานหวานอันไหนก็ได้ สองอย่าง เจ็บ เงียบเงียบรอหอยอยู่
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหมกระถินใช่ไหม
เยอะ ให้พี่ใช้เลือกกินเลยแซ่บหลาย
ดีนะเนี่ยแซ่บหลาย
เดี๋ยวจะต้องกินเลยอ่ะ อร่อยกว่านี้
อาหารบ้านๆจ้าวันนี้หอยอร่อยไหมพี่เติ้ลหอยอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เก่งมากเลยอ่ะกินหอยเยอะด้วยนะเนี่ยดู
บ้า
เฮ้ยจุ เฮ้ยบินี่
ยกนิ้วให้เลยใช่ไหม ถ้าเราเอาข้าวอีกไหมครับ พี่เจี๊ยบเอาข้าวอีกไหมครับพี่เจี๊ยบ
ออกแต้ม
เนี่ยทีเนี้ยเทียมือเข้าไปอืมอยาก อยากเกิดเป็นหอยแล้วกินตัวเอง อืม